สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk นะครับ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมและเราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะว่าคำถามในรายการเป็นคำถามที่มาจากท่านผู้ชมทางบ้านนั่นเองครับ และวันนี้ครับแขกรับเชิญพิเศษของเราก็พร้อมที่จะตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมแล้ว ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามของคนเป็น upline นะครับ ในใจของเขาเขาก็คงจะลำบากใจพอสมควรก็เลยส่งอีเมลมาถามเราเขาบอกเขามี downline อยู่คนหนึ่งแต่เป็น downline ที่แบบผุบผุบโผล่โผล่เขาใช้คำนี้นะครับบางทีทำงานมาเดือนหนึ่งแล้วก็หายไปเลย2เดือน แล้วก็กลับเข้ามาอีกทำงานก็เพียงแค่รักษายอดเท่านั้น แต่ท่านที่ถามมาเขาไปสืบทราบมาว่าน้องคนนี้อาจจะไปทำหลายยี่ห้อเหมือนกัน ไปทำหลายบริษัทเหมือนกัน ในใจเขาก็เลยอยากจะถามคุณหมอว่าเราควรเปิดฉากคุยกับ downline คนนี้ตรงๆเลยดีไหม เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไปไว้เรื่อยๆ ก็กลัวว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่นๆครับ
หมอคิดว่าคุณคุยกับเขาได้นะคะ แต่ลักษณะของการคุยเนี่ยอย่าคุยแบบจับผิดแต่ให้คุยแบบแสดงความเป็นห่วงนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าพี่เป็นห่วงเนาะทำงานมาหลายเดือนแล้ว อยากเห็นน้องเนี่ยมีรายได้มากกว่านี้
ครับ
มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่านะคะ สิ่งที่หมอคิดว่าเขาเนี่ยยังรักษาความสัมพันธ์กับที่ดีกับคุณและคนร่วมงาน และเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับ Giffarine เพราะว่าคุณไม่ได้บอกว่าเขาอะมากวนองค์กร
ครับ
คุณไม่ได้บอกว่าเขามาชวนคนของ Giffarine ไปทำอย่างอื่น คุณไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยว่า Giffarine ไม่ดีด้วยการ โจมตีแล้วดึงคนไปทำอย่างอื่น ไม่มี มีลักษณะที่คุณพูดคือผุบผุบโผล่โผล่นะคะ ซึ่งหมอว่าถ้าเขาจะไปทำอย่างอื่น เขาก็ไปเพราะว่าเขาก็ยังเกรงใจคุณ แล้วก็ยังรู้สึกดีกับ
อืม
Giffarine อยู่
ครับ
นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็คงไม่พูดเรื่องนั้น อย่าไปแตะลึกว่าไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์เสียนะคะหมอว่าคงแค่ถามด้วยความเป็นห่วง แล้วก็บอกว่ามีอะไรอยากให้เราช่วยไหม มีอะไรอยากจะให้เราแนะนำเพิ่มเติมไหม ตอนนี้มีสินค้าดีๆหลายตัวนะที่เป็นสินค้าใหม่ ที่เขาทำการตลาดกันสนุกสนานมากเลย ลองไปประชุมด้วยกันไหมบางทีเนี่ยเขาอาจจะลังเลทำหลายตัวก็จริง แต่คนที่ทำหลายอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้ดีสักอย่างนะคะ ลองทำให้เขาเนี่ยมามีโฟกัสที่เราด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มีความขุ่นเคืองกับตัวเรานะคะ การไปทำหลายๆอย่าง หรือการเขวไปเขวมาเนี่ยจริงๆมันเป็นธรรมชาตินะอาจารย์เอกนะคะ
<laughs> ครับ
ของคนทำเครือข่ายไม่ต้องกังวลหรอกค่ะ
ครับ ก็ดูเหมือนว่าเขาอยากไปลองเที่ยวหาประสบการณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถ สร้างความผูกพันให้เหนียวแน่นมากขึ้นก็พยายามเหมือนบอกตัวเรายิ่งมีความสำเร็จชัดเจนเท่าไหร่ก็จะยิ่งดึงดูดทีมงานให้อยู่เหนียวแน่นมากขึ้นเท่านั้นด้วยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจธรรมชาติของคนเนี่ยเราก็จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็มีเทคนิคในการที่จะโน้มน้าวให้เขาทำงานอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอได้ครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
อืม